เอาบังหน้ากูอีกเหี้ยเอาก็สตีนไอ้สัส เอาดไม่ไหว เอาขาขาดไปในเรื่องเลย
เอ้า แล้วแบบเลื่อนมันนี่ยังลุงเตะกันปะ
เจถอยไปเจถอยไปเดี๋ยวมันโดนเจถอยไปเดี๋ยวมันโดนเจ เฮ้ยเฮ้ยเฮียแล้ว
ไม่ไม่ไม่อย่าล้นดิอย่าล้นดิ
เออ อะไรอะไร
นั่งทำอะไรกันวะ มามาฝั่งนี้ดิเฮ้ยคายหมดเลยมานี่มาฝั่งนี้ฝั่งนี้เรามาเรียมเร็ว
เอานะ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 คนละตัวเลยคนละตัวเลย เฮ้ยเรา เฮ้ยเฮ้ย
ตรง โอ้โหมันเป็นแก๊งนะ ไหวเหรอ
เออ ไอ้คิดหนีเหรอจ๊ะ
เฮ้ยกลัวมาก
เออมัน คิดสู้อย่าคิดสู้
เอ้ยจะตีเดียว
ไป
แก๊งวัยรุ่นโตมัน
ตันโม
เดี๋ยวพี่สนามใหญ่เลยดีกว่า
เดินมึงเป็นหัวหน้าเลยว่าโอมเดินนำมา
กลายเป็นลูกน้อง
หัวหน้า
เอ้า
โขยเอ้
ไอ้เหี้ย
ยชายัน ถวาย
บู
ถวาย
มึงเห็นไหมกูโดนลุมไหนไม่ไม่ อ้า
อะไรวะ
ทำอะไรอะ
บาดแผลกลางหลังคือความอับอายของนักดาบ
ยอดเยี่ยมมาก
แล้วล่วงลงไปเลย